ใครเนี่ย อุ้ยไว้ไว้อุ้ยจี้ จี้ จี้เป็นไงจี้
ตีด้วยตีคนนู้นไอ้ไอ้ไอ้กูไปฆ่าคนพ่อคนแม่มึงเหรอเฮ้ย
จี้ เฮ้ย
เด็กใจเย็น
โอ้ย
หยุดนะนี่คือการปล้น
อุ้ยตายแล้วโจรเหรอเนี่ย
อุ้ยตายแล้วเจอโจร
ใช่โจรโจร
สอน สอนสิงโจร โจรนู่นโจร
มีอะไร
โจร
เราคือโจร
โจร
ถ้าเป็นโจรอย่างนั้นเหรอ
ระวังนะ
อ่า
เจอโจรอะแก
ให้นามว่าอะไรกัน
เรามาหาโจรแฉะ
มหาโจรแฉะ
ถูกต้อง
เราจะแนะนำตัวให้ท่านได้รู้จัก
ถ้าเป็นใคร
เราเองให้นามว่าสอนสิงห์
อ่าฮะ
นี่พี่ชายเราสุภสิทธิ์ เราทั้งสองคน เป็นเจ้าของแผ่นดินที่ท่านยืนอยู่
ฮ่าฮ่าไม่กลัว
ถ้าหากว่าท่าน กลัวแล้วก็หลีกทางไปซะ
เราไม่กลัว
หลีก
เราปล้นเจ้าของคุก
ถ้าไม่กลัวเราอย่างนั้นเหรอ
ใช่เราไม่กลัว
ใจกล้าดีเนี่ย
ทำไมเหรอ
ถ้าท่านต้องการจะปล้นเรา งั้นเรามาสู้กันตัวต่อตัวอย่างลูกผู้ชาย
สู้เปล่า
ถ้าหากว่าท่านชนะเราได้ ทรัพย์สินเงินทองที่เราเตรียมมาทั้งหมด เราจะยกให้ท่านทั้งหมด แต่ถ้าหากว่าท่านแพ้เรา ท่านต้องเลิกเป็นโจรตั้งแต่วันนี้
ก็ได้ถ้าเกิดเราแพ้ท่าน
ระวังตัวนะ
เราจะเป็นทาสท่านตลอดชีวิต
นี่คอยระวังด้วย
ระวังตัวนะพี่
เพคะ ไอ้
ลูกผู้ชาย
ขอเสียงหน่อย
เอ๊ะ
โอ้ยมีปืนพักพวกสอนสิงห์ระวังตัวนะสอนสิงห์สู้สู้โอ้โห
โอ้ยมองไม่ทันเลย
โอ้โหวิชาอะไรเนี่ย
มันไวมาก
สอนสิงห์สู้สู้สอนสิงห์สู้สู้สอนสิงห์สู้สู้เฮ้ย
พี่
คุณตายแล้ว นี่
จับไว้
พี่เอาเลยผมพร้อมแล้ว
ตีมันเตะมันเลยเตะมันเลย เตะมันเลยเตะมันเลย
มันมันเฮ้ย
อะไรพี่
กองแกงไก่กอง
ไม่ใช่แล้ว
โอ้ยเก่งเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วนี่เก่งแล้วเก่งแล้วทำไมทำไมเมื่อกี้จะป้อนฉันเหรอเก่งแล้วเก่ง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 แล้ว
ไป โอ้ย โอ้ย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  จับไว้ โอ้ยดอก
อุ้ยว่าใครอ่ะ
ดิน
อ๋อเรียกดอกดิน
เรียกดอกดินเพื่อนสาว
ขอบคุณพี่สี่นะครับ
สอนสิงห์
จับได้แล้วเสด็จพี่
มันเป็นขยะสังคม
มึงจะขัดขืน แม่งเมื่อกี้หาเงินเข้าวัดกู
ให้กระหม่อมฉันจัดการยังไงดีพะยะค่ะ
เอ้าจับตัวมันได้คืนปล่อยไว้เนี่ย จะเป็นอันตรายคนอื่นได้ สอนสิงห์ต้องฆ่ามันเลย
อุ้ยอย่าฆ่าเราเลย
เสด็จพี่
ฆ่ามันเลย
ชีวิตคนทั้งคนจะฆ่าเป็นผักเป็นปลาได้ยังไงเหรอพะยะค่ะ
ก็มันเป็นโจรนะถ้าปล่อยมันไป มันก็ไปปล้นจี้คนอื่นเขาอีกก็จะเอาเองกับมัน
ไม่หรอกพะยะค่ะ เขาอาจจะเป็นโจรเขาอาจมีความจำเป็นก็ได้ ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันน่ะจะรับนายแฉะไว้เป็นทหารของกระหม่อมฉันก็แล้วกัน
อุ้ยตายแล้ว
ดูจากหน้าตานายแฉะแล้วเนี่ย
นี่
น่าจะต้องกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้รับรางวัลเบล
รางวัลใครคะ
ครับ
หน้าตายังมันไว้ใจได้เหรอสอนสิงห์
ต้องเป็นคน ถ้าหากว่านายแฉะทำอะไรผิดพลาดกระหม่อมฉันน่ะจะขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
นี่แล้วถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเนี่ย พี่นอนอยู่เนี่ยพี่นอนแบบใส่บิกินี่นอนน่ะพี่ร้อนๆน่ะมันมามันมาข่มขืนพี่กับอีกี้ทำไงอ่ะ
อ่าดูรางวัลหน้าเวทีเลย
จะเก็บหมดไหม
อะไร
บิกินี่เหรอ
หมด
มันเก็บหมดไหม
ฉันชอบใส่จีสติงนอนนะบอกให้
โอ้โหจีสติง
ขอบคุณพี่หนึ่งนะครับ
มีจีลูกทุ่งไหม
จะเตะไปนู่นเลยคนละอย่างกัน
ชอบฟังลูกทุ่ง
ตลกเหรอฮะ
ใช่เราเป็นตลก
เจ้ากูชอบใส่จีติงนอน
พี่
เออ
ตกลง
เอาข้างหลังไว้ข้างหน้าด้วย
ไว้ใจมันได้แน่นะ
กระหม่อมฉันรับนายแฉไว้เป็นทหารแล้ว เดี๋ยวเราตั้งพระพาที่นี่เลยก็แล้วกันพระยาค่ะเสด็จพี่เพราะว่า
เห็นภาพปาตังโกเลย
เออ
ตะวันใกล้จะตกดินแล้ว
ก็ดีเหมือนกัน
เราต้องพักกันที่นี่แล้วเสด็จพี่หิวหรือเปล่าเดี๋ยวกระหม่อมฉันจะไปหาผลไม้ไปตักน้ำมาให้
ตอน ตอนนี้หิว หิวไส้ตะขาดอยู่แล้ว แต่ว่าเอามันไปด้วยนะ ถ้ามันอยู่เนี่ยพี่ไม่ปลอดภัยแน่
กระหม่อมฉันน่ะต้องให้นายแฉะนำทางกระหม่อมฉันไปอยู่แล้วพะยะค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้น
และเสด็จพี่อยากจะได้อะไร ของโปรด เดี๋ยวกระหม่อมฉันเอาผู้หญิงมาให้
อุ้ย ไม่ต้องผู้หญิงเอามานะ เอาออกไปออกไปออกไปไม่เอา
ไม่เอา
ต้องเอาผู้ชายมาเยอะๆฉันชอบกิน
ต้องการผู้ชายกัน
ไม่มีหรอกพะยะค่ะเสด็จพี่
ไปเอาผลไม้มาก็ได้
มีแต่ผลไม้
จ้า
อยู่ที่นี่แหละนายแฉะ กับคุณ ศรรามนำทางเราไปด้วย
ได้พระเจ้าค่ะบาบาท
ระวังตัวนะ
ดูแลพระองค์ท่านให้ดีด้วยมึงอ่ะ
ไอ้เปียก
ไปอยู่ในเมืองกับเขาไป
ดูแลเสด็จพี่นะ
เพคะ
ไปเลย
ไปอยู่ในเมือง
ไปฝ่าบาทตามผมฉันมา
แล้วรีบมานะ นี่
เฮ้ย
ตีตายเลย
ไปเด็กๆห้องเรา
ฝากน้องด้วยพระเจ้าค่ะ
อย่าทำน้องฉันนะ
ไปพระองค์ท่านเอาเลยครับ
พี่ไปพักก่อน
ไปหาน้ำตกนอนแช่กันเย็นๆดีกว่า
ไปหาผู้ชายแถวนี้ดีกว่ารับชมการเดี๋ยวก็เจอ
ติดตามเดี๋ยวก็เจอการแสดงกันต่อไปจาก